สวัสดีครับโปรชาวครับ วันนี้มาเรียนรู้เรื่องของการส่งแรงที่ถูกต้องครับ หลายคนนะครับส่งแรง พยายามจะทำให้แรงแต่มันไม่แรง นะบางคนดูตีเบาๆแต่ทำไมแรงนะครับผมอยากให้ดูตรงนี้ครับว่าถ้าผมยืนอยู่นิ่งๆนะครับและผม เคลื่องลูกลงพื้นนะครับนิ่งๆแล้วเคลื่องลูกลงพื้น ตัวอยู่นิ่งไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรเลยแต่ มือแขนพาลูกไปและเหวี่ยงลงพื้น ซึ่งถามว่าถ้าเกิดว่าผมใช้ร่างกายช่วยด้วยการที่เหมือนก็ยกตัวแล้วก็ เนี่ย มันจะได้อีกเท่าไหร่ มันก็อาจจะได้เพิ่มอีกนิดหน่อยแต่สิ่งที่ตามมาคือไม่แม่นยำนะครับเหมือนจังหวะของการตีกอล์ฟเหมือนกัน ตีให้แรงมากนะครับมันอาจจะไปไกลกว่าการที่ดูตีเบาๆแต่ทิศทางไม่รู้จะไปไหนนะครับ นี่ลักษณะของเราปล่อยแรงนะ มันไม่ใช่เหมือนกับการปล่อยแรงตรงๆเหมือนที่ทำแต่การตีกอล์ฟนั้นจะเป็นการปล่อยแรงออกเฉียงด้านข้างนะครับซึ่งทั่วไปเนี่ยเข้าใจครับว่าการปล่อยแรงของกอล์ฟนั้นเหมือนกับการโยนเหมือนกับการสาดน้ำนะครับให้แรงมันไปข้างหน้านะซึ่งความเป็นจริงแล้วไม่ใช่ครับ จากตอนที่แล้วผมพูดว่าแรงมีทั้งแรง ฟันและแรงเหวี่ยงนะครับแรงฟันนั้นก็คือแรงที่เราปล่อยลูกให้ลงไปกระทบพื้นแล้วลูกก็เด้งขึ้นมา ถ้าทำหลักวิทยาศาสตร์นั่นก็คือแรงตกเท่ากับแรงสะท้อนหรือมุมตกเท่ากับมุมสะท้อน องศาของหน้าเหล็กมันเอียงมันอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นถ้าท่านลงนะครับในแนวที่ถูกต้องแนบที่ลูกกอล์ฟองศาของหน้าเหล็กจะทำให้ลูกกอล์ฟลอยขึ้นนั่นคือมุมตกเท่ากับมุมสะท้อนแต่ถ้ามุมตกมันผ่านมันมาลักษณะที่กวาดลูกมันก็จะไปแนวนี้เห็นไหมมุมมาแนวนี้ลูกก็จะไปแนวนี้มุมมาตกทางนี้ลูกก็จะลอยข้างบนนะครับ เพราะฉะนั้นบางคนตีลูกแล้วไม่ลอย ก็ทำให้เวลาตกบนกรีนไม่มีสปินนะไม่หยุด ระยะอาจจะได้เพราะมันการเคาะลูกในมุมนี้ลูกก็ลอยพุ่งตรงพอพุ่งตรงเสร็จตกพื้นมันก็วิ่งต่อนะครับไม่ตกจุด เพราะฉะนั้นอยากให้ทำความเข้าใจนะครับว่าแรงที่เรายกขึ้นไปนั้นมันจะเป็นลักษณะของการขว้างลงพื้น นะครับเป็นลักษณะนี้ ซึ่งจะไม่ใช่แรง โยนอย่างเดียวนะครับมันต้องรวมกันคือ เป็นไงครับ ฟันและเหวี่ยงนะครับ ถ้าท่านทำความเข้าใจนะครับแล้วหาความรู้สึกของการ ตีกอล์ฟด้วยการที่ฟันและเหวี่ยงไปด้วยกัน มันก็จะทำให้ท่านได้ใช้แรงให้เป็นประโยชน์ให้ได้มากที่สุด ศรัทธาเชื่อมั่นในตนเอง ท่านทำได้แน่นอนครับ